ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีสนับสนุนโดย น้ำมันพืชเกสร
ช่วง Lucky Meal สุขภาพความงามความปลอดภัยสำหรับเสาร์นี้เรายังได้รับเกียรติจากนายแพทย์จินดาโรจนเมธิน ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง จากข่าวที่ว่ามีคนดูดไขมันแล้วเสียชีวิตหรือเชื่อว่าหลายๆท่านอยากมีคำตอบที่ชัดเจนนะคะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร คุณหมอคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะเราได้ยินได้ฟังติดตามข่าวมาโดยตลอดหลายครั้งที่คนไปดูดไขมัน แล้วเสียชีวิต คุณหมอคะจริงๆมันเกิดจากอะไรคะ
การดูดไขมันเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ใช้ในการลดความอ้วน การดูดไขมันเนี่ยจะมีการฉีดยาชานะครับ ใส่ยาชา บางทีก็จะผสมยาชา ผสมกับน้ำเกลือนะครับใส่เข้าไปในชั้นไขมันนะครับ
ค่ะ
เพราะ 1จะได้ทำให้เกิดอาการชาในบริเวณที่ต้องการดูด
อืม อืม
ประการที่2เนี่ย ตัวน้ำเกลือเนี่ยทำให้ไขมันเนี่ยมันหลวมนะครับ
อ๋อ
แยกตัวจากกันบ้าง พอยาชาเริ่มออกฤทธิ์ดี เราก็ต้องเจาะรูที่ผิวขนาดพอประมาณ
อืม
แล้วก็ใส่ท่อเหล็กนี้เข้าไป ตัวท่อเหล็กเนี่ยก็จะต้องเป็นท่อ
ค่ะ
sterile สะอาด แล้วก็ต่อกับเครื่องดูดอากาศที่เราเรียก
ค่ะ
suction
โอ
นะครับ
้
จากนั้นแพทย์เนี่ยกับทีมงานเนี่ยก็จะทำการเคลื่อนไหวเจ้าตัวท่อเหล็กตัวนี้ไปในบริเวณต่างๆของไขมันเพื่อดูดไขมันส่วนเกินออกมา กระบวนการที่ดูดไขมันโดยใช้เครื่องดูดเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงหลายจุด
ค่ะ
จุดแรกก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามต้องมีการเราเรียกว่าดมยาสลบ
โอ้
ถ้ามีการดมยาสลบปุ๊บมันก็จะมีความเสี่ยงจากการดมยาสลบอย่างที่เราทราบนะครับก็ทำให้หมดสติไปนะครับแพ้ยาสลบก็มีโอกาส
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ประเด็นที่2คือพอเราใส่น้ำเกลือใส่ยาชาเข้าไป
ค่ะ
ยาชาเองเนี่ยมันก็เป็นยานะครับ
อืมอืม
1อาจจะแพ้ก็ได้นะครับ 2ถ้าใส่ปริมาณเยอะเกินไปมันก็มีโอกาสทำให้เกิด
อ๋อ
พิษของยาชาเกิดขึ้น
อืม
ก็จะมีผลกับระบบไหลเวียนโลหิตระบบไหลเวียนหัวใจความดันตกอะไรอย่างนี้ก็มีแล้วระหว่างที่เราดูดเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าบังเอิญอาจจะเกิดน้อยนะครับแต่อาจจะเกิดได้โชคไม่ดีเกิดบังเอิญระหว่างที่ดูดไขมันตรงนี้เนี่ย
ค่ะ หลังจากนั้น อา อา อืม
อาจจะมี ก้อนเลือดหรือที่เรียกว่าคลอตเลือดนะครับหรือชิ้นส่วนไขมันหลุดเข้าไปในเส้นโลหิตแล้วมันไปอุดตันที่เส้นเลือดปอดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงปอดมันก็จะทำให้เกิดระบบหายใจล้มเหลวอันนี้ก็จะเกิดอาการทันทีคนไข้ก็จะหอบเหนื่อยหมดสติความดันหล่นขึ้นได้ทันทีเหมือนกันนะครับแต่อย่างที่ผมเรียนนะครับอุบัติการณ์เหล่านี้เนี่ยอาจจะน้อยแต่มันเป็นความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
อืมๆ ว้าว อืม อืม ค่ะ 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 มันมีเหตุอะไรไหมที่ทำไม่ได้
ก่อนจะดูดไขมันเนี่ยเราต้องเช็คประวัติแล้วเคยแพ้ยาอะไรไหมนะครับเพราะว่าเราจะต้องมีการใช้ยาหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ประการที่2เนี่ยการที่เราจะดูดไขมันเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรไหมเช่นถ้ามีความดันโลหิตสูง
อืม
มีโรคหัวใจนะครับอย่างเนี้ยเราก็ต้องมันมีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติทั่วไปต้องมีการปรึกษาคุณหมอทางอายุรกรรมโรคหัวใจอะไรให้ดีซะก่อนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่ 3 ที่เป็นห่วงมากๆก็คือเรื่องของ การที่มีโรคเลือดนะครับคนที่มีโรคเลือดเลือดหยุดยากหรือบางคนที่กำลังรับประทานยาบางอย่างทำให้เลือดหยุดยากเช่นแอสไพรินยาคูมาดินพวกนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีเลือดแข็งเนี่ยพวกนี้ถ้าไปทำหัตถการที่มีความเสี่ยงเหล่านี้เลือดมันจะหยุดยากน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเป็นอย่างดี
เสาร์หน้านะคะเราจะได้รู้ว่าเราก็อยากสวยอะแต่ไม่อยากเสี่ยงขนาดนี้จะมีวิธียังไงกันบ้างเรายังจะต้องเชิญนะคะนายแพทย์จินดาโรจนเมธินมาอยู่กับเราเสาร์หน้าด้วยค่ะเสาร์นี้ขอบคุณนะคะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
Happy Life กับคุณรีด